มาเรียนสระอึกัน งอ งอสระอึ งออึงึ อีกครั้งนะคะ งออึงึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ฮอ ฮอสระอึ ฮออึฮึ อีกครั้งนะคะ ฮออึฮึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ลอ ลออึลึ อีกครั้งนะคะ ลออึลึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ฝอ ฝอสระอึ ฝออึฝึ อีกครั้งนะคะ ฝออึฝึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ฟอ ฟอสระอึ ฟออึฟึ อีกครั้งนะคะ ฟออึฟึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ วอ วอสระอึ วออึวึ อีกครั้งนะคะ วออึวึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ซอ ซอสระอึ ซออึซึ อีกครั้งนะคะ ซออึซึ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ขอ ขอสระอึ ขออึคือ อีกครั้งนะคะ ขออึคือ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ